สวัสดีครับ วิดีโอนี้สอนการทำ Voice email นะครับ ด้วย Tablet หรือมือถือนะครับ ตอนแรกต้องติดตั้งโปรแกรมก่อนนะฮะ ไปที่ Play Store นะครับ คลิกที่ Play Store จากนั้นค้นหานะครับ โปรแกรมชื่อ Voice Recorder นะ ข้างล่างนี้มีคนใช้เยอะนะ ตัวนี้ดีสุดครับ ฟรีด้วยฮะ แล้วจากนั้นก็สั่งติดตั้งนะครับ ตรวจสอบดูว่าเขาต้องการอะไรบ้าง ตอบตกลง ก็ทำการติดตั้งนะครับ จากนั้นเราก็เปิด Voice นะครับ Accept นะ หน้าตาของโปรแกรมอย่างนี้นะครับ ถ้าต้องการ record เสียงก็กด record สวัสดีครับ 1 2 3 4 ทดสอบนะครับ นี่คือทดสอบไว้ จากนั้นทดสอบเสร็จนะครับ เรากด stop เมื่อเราบันทึกเสียงพอแล้วนะฮะ กด stop จากนั้นตั้งชื่อ ถ้าเราไม่ตั้งชื่อเราก็คลิก save send เลยก็ได้ครับ send ไปที่ไหนครับ send ไปที่ Gmail นะครับ สมมติส่งไปที่ใครดีครับ จากนั้นจะพิมพ์ข้อความเพิ่มก็ได้นะครับ ครับ กด send นะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยครับ ปลายทางก็จะได้รับอีเมลที่มี attach file นะครับ ที่เป็นเสียงของเรานะครับ คนที่รับเมลก็จะเห็น voice recorder นะครับ คลิกเข้าไปก็จะเห็น attach file นะฮะ ก็สามารถจะดาวน์โหลดหรือ play เลยก็ได้นะครับ Open with ก็จบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ